มาครับแกะกล่องรอรีวิวอีกหนึ่งคู่นะครับจากประเทศจีนเช่นเดียวกัน Qiaodan Feiying PB 4.0 ครับเพื่อนๆครับ นี่ ละหมุนตัวดูหนึ่งรอบกล่องเป็นแบบนี้นะครับโอเคแกะเลยนะแกะเลยแล้วกันเสียเวลา ขอบคุณทางเฉียวตันด้วยส่งมาให้นะครับส่งตรงมาจากประเทศจีนเลย คะแนนอ๋อเดี๋ยววางก่อนหน้าตาแบบนี้ นี่สวยไหม มีเชือกมาให้ด้วยนะครับ นี่ Qiaodan Feiying 4.0 นะครับ ผมเอากระดาษทุกอย่างออกมาให้หมด โอเค เมื่อกี้นี่ คือนอกจากรองเท้าที่เขาส่งมาให้เนี่ยเขาส่งเสื้อมาให้ด้วยอีกตัวหนึ่ง ให้ผมช่วยใส่ รีวิวแล้วก็ในกล่องก็จะมีเชือกอีกเส้นหนึ่งนะครับอ๋อ เดี๋ยวเอารองเท้าก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆเนาะ วางไว้โอเค อ่ะมาดูรองเท้ากัน อ่ะนี่ครับ Qiaodan Feiying 4.0 PB 4.0 นะครับ โอ้ เดี๋ยวผมต้องไปหาความรู้หน่อยเพราะว่าผมยังไม่เคยลอง เฉียวตันมาก่อนเลยนะครับ เคยเห็นแต่เพื่อนๆนะรีวิวกันแล้วล่ะบอกว่าชอบมากอะไรเงี้ยแต่ผมไม่เคยเห็นไม่เคยได้มีโอกาสใส่เลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลเพิ่มแต่หมุนตัวดูหนึ่งรอบก่อนละกัน เป็นสีชมพู ออกไปทางแดงนิดนึงนะครับ แต่ upper เนี่ยเห็นแล้วว่าบาง upper บางมาก บางจริงๆลิ้นรองเท้าเป็นแบบบางเหมือนกันนะครับ ลิ้นรองเท้ามันทำไมมันคล่อมมาถึงตรงนี้เนี่ย แปลกดีนี่ลิ้นรองเท้ามันใหญ่อะเนี่ยใหญ่มากครับ โอเคนะครับเขียนว่ากังฟูคิวกังฟูโปร อาจจะเป็นชื่อโฟมมั้ง อาจจะเป็นชื่อโฟมใครรู้คอมเมนต์บอกที แล้วก็มีรูปโลโก้คนถือลูกบาสเกตบอลโลโก้ของเขา น่าจะเป็นคนถือบาสเกตบอลนะ <coughs> โฟมก็จับสัมผัสแล้วก็โอเคใช้ได้ เอาโซ มีด้านหน้าด้านหลังด้านท้าย2จุดตรงนี้นะครับ ทำสายรองเท้า racing เลยนะแผ่นคาร์บอน Q Arc Plate Q Arc Plate เคาะละเสียงดังก็แผ่นคาร์บอนแหละ นี่อะไรอีกบ้าง นี่เชือกรองเท้านี่ผมว่า คือเชือกรองเท้าเนี่ย ด้านหน้าตรงนี้เป็นเชือกไนลอนปกตินะครับ ถักเป็นเส้นธรรมดาปกติ แต่พอมาตรงท้ายเนี่ย มันมี เขาถักขึ้นรูปเป็นแบบ เป็น รูปทรงโค้งๆ น่าจะช่วยเรื่องของเวลาที่มัดเชือกแล้วมันจะกระชับขึ้นหลุดยากขึ้นนะครับ อ๋อ ตรงนี้มีอีก ตรงนี้มีรูร้อยเชือกอีก รูร้อยเชือกตรงนี้อีก3รูที่เพิ่มเข้ามา น่าจะช่วยเรื่องการกระชับเท้านะครับ ก็อันนี้ประมาณนี้เนาะ ชั่งน้ำหนักหน่อยแล้วกัน คู่นี้ 10 US 10 US 44 285 มาลุ้นกันแล้วกัน ว่าผมจะใส่แล้วเป็นยังไงบ้าง <coughs> น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ210 กรัมครับ 210 กรัม 10 US นะครับ อ๋อ อันนี้มีเชือกให้ด้วย อันนี้เป็นเชือกแบบเชือกถักเป็นนี้มารองเท้า racing ก็จะมีเชือกถักแบบนี้มาให้ โอเค 210 กรัม ขนาด 10 US นะครับ ลุ้นกันแล้วกันนะ ไม่เคยใส่แบรนด์นี้ก็เลยตอนที่เขาส่งไซส์มาให้เลือกก็เลยอ่ะ 10 US ก็แล้วกันนะครับ เพราะไม่เคยใส่เลย โอเคนะครับ แล้วก็เขามีฝากเสื้อมาด้วยตัวหนึ่ง ทางแบรนด์ส่งเสื้อมาให้ด้วยตัวหนึ่ง โอ้ ผ้าบางใช่นะ ใช้ได้ใช้ได้ นี่ Qiaodan Flying Shadow PB ไม่ใช่อ่านว่าไฟ Flying หรือว่าไฟหรือว่าเขาใช้คำว่า Flying นี่ครับ นี่มีเสื้อมาให้ด้วยตัวหนึ่ง โอ้ ผ้าบางดีเดียวนะสนใจ โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวไป <coughs> ทดสอบรีวิวแล้วมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีก็แล้วกันสำหรับ Qiaodan Feiying PB 4.0 คู่นี้ครับผม